สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมูมมามทีวีนะคะ อยู่กับพี่เจี๊ยบเช่นเคยแล้ววันนี้เราจะมา reaction ไปหัวตะเข้แบบคนเท่ๆ และหาของฝากไปมาเก๊ากับแจมไปทั่ว อี พี หนึ่ง ซึ่งเธอแน่นอนว่าเราเป็นแฟนคลับน้องแจม แจมแจมฟิล์มฟิล์มเฟมแจมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือคิดถึงมาก คิดถึงมากแล้วเราคิดถึงจริงๆ แล้วเราก็ยังพยายามติดตามน้องๆ ไม่ว่าจะในส่วนของละครหรือว่าในส่วนของงานต่างๆ อยู่แล้วเป็นประจำ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้ฤกษ์งาม น้องมีรายการ อ่าเราคิดว่าเป็นรายการแหละ ที่น้องจะแบบพาเที่ยวอย่างนี้หรือเปล่า รู้จักนะปกเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะขออนุญาตเป็น reaction ฝากทุกคนมาดูด้วยกันด้วยนะเธอ ฝากทุกคนมาดูเป็นเพื่อนกัน แล้วเราก็คิดถึงเขามากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่ยัง เอ่อ ติดตามน้องๆเช่นกันเลยเธอ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ป่ะ ฉันคิดถึงเขา ฉันคิดถึงแจม
สวัสดีครับผมแจมรชตะนะฮะวันนี้ก็พามารายการ
เอ้ยน่ารักน่ารัก
แจมไปทั่วนะครับอี พีหนึ่งแล้วหลังจาก อี พี ศูนย์ไปได้การตอบรับแบบดีมากวันนี้เดี๋ยวพาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดหัวตะเข้ถ้าถ้าอยากรู้หัวตะเข้เป็นไงลองแพนกล้องไปฝั่งนู้นนะอย่างนี้เลยฮะ
<laughs>
นะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาไปแบบไปดูว่าตลาดเป็นยังไงว่าที่นี่เป็นตลาดแบบร้อยปีมันเหมือนว่ามันเกิดแบบช่วงเพลิงไหม้ไปช่วงปีสี่หนึ่งมั้งแล้วก็แบบร้านเก่าๆอ่ะก็แบบหายไปด้วยไงครับเดี๋ยววันนี้มาหาของฝากไปให้แฟนๆที่มาเก๊าที่จะเป็นผู้โชคดีไว้มาดูกันว่าเราจะเอาอะไรไปให้ป่ะไปดีกว่า
เออ อุ๊ยชอบจังเลยเสื้อยีนอ่ะ เท่จังเลยอ่ะ อืม เอ้ยน่ารัก ชอบนะแต่น้องไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ
เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับคนก็เลยแบบน่าจะ
แค่เซ็ตผมหรือเปล่าแล้วก็กันแดดอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
มากันไม่ค่อยเยอะใช่ไหมแม่ปกติวันไหนคนเยอะครับ
<laughs> อ๋อ
เสาร์อาทิตย์ใครอยากมาวันคนเยอะๆก็มาวันเสาร์อาทิตย์แม่บอกผมนั่งบนรถได้ไหมนั่งบนรถแล้วก็แบบเป็น
อืม
dolly อ๋อนี่เป็นข้าวมันไก่เป็นข้าวหมูแดงนี่นี่นี่อันนี้จะมีแบบงานศิลปะ
เออ เออ
สีน้ำ
อุ้ยสวย
เออเจ๊จะกินไหมหอยทอดนี่ไงเขาบอกเมื่อกี้ไม่ใช่เขาไหนหรอกเจ๊เจ๊เป็นคนบอกว่าหอยทอดเด็ด
อืมอืม อุ๊ยอยากกินเลยอ่ะ
สั่งแล้วไม่สนใจอะไร
<laughs>
จะกินเลยเหรอเอากินเลยก็ได้
เอา
เจ๊กินอะไรอ่ะผมเอาผัดไทยห่อไข่ครับ
อืม
คนคนคนที่กินกุ้งไม่ได้
อุ้ยใช่
ไม่ใช่กุ้งอย่างนี้กินได้กุ้งใหญ่ๆกินไม่ได้กุ้งเนี้ยกินได้กุ้งแห้ง
น้องกินไม่ได้ อ่า
เรามาคอยดูกันนะคะว่า
แพ้หรือเปล่า
แพงหรือเปล่า
ไม่แพ้ครับไม่แพ้ไม่แพ้
อุ้ยแกฉันอิจฉาไหมคะ
เขาเรียกว่าผัดไทยแบบดั้งเดิมดั้งเดิมดั้งเดิมก็ชอบเลยแบบเนี้ยส่วนใหญ่ร้านอร่อยอร่อยจะมาอยู่แบบสถานที่ประมาณนี้เป็นร้านแบบเรียกว่าอะไรนะร้านดั้งเดิม
ยังไงอ่ะ เออเอออืม
ร้านดั้งเดิม แล้วบรรยากาศดีมากที่ผมแนะนำเลยนะ ถ้าสมมติแบบใครหยุดงานวันที่เขาทำงานกันอะ
<laughs>
เหมือนแบบวันจันทร์วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์อะคือที่นี่เขาเปิดทุกวันครับ อยู่ใกล้กรุงเทพด้วย ขับออกมาแป๊บเดียวเอง แนะนำวิธีการมาอีกครั้งหนึ่งก็คือสำหรับใครอยากมาก็นั่งนั่ง Airport Link มาลงที่ลาดกระบังนะครับ มันจะมีรถสองแถวอยู่ที่มาตลาดหัวตะเข้เลย ใช่มาง่ายๆ สบายๆ เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินก่อน ไป
แกฉันไม่ไหวหรอกนะถ้าฉันเป็นแม่ค้า
คุณแจมกินกาแฟเย็นใช่ไหม
ใช่
อย่างเดียวนะ
อย่างเดียว
อย่ามาแย่งนะ
ไม่ไง
<laughs>
ไม่รู้ ซื้อทั้งตลาดแล้วครับ เจ๊เดี๋ยวสักหน่อยซื้อตลาดละเมื่อกี้เห็นเรือก็จะเอาเรือ
จริงเหรอ
เออ เรือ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  เอาทุกอย่าง
เข้าไหมเสียงเข้าไหม
มีเรื่องหนึ่งเล่าให้ฟังเจ๊บอกว่าเจ๊โดนไม้หน้าสามบ่อยมากเลย ผมว่าน่าจะเพราะเหตุการณ์ประมาณอย่างนี้แหละ
เหตุการณ์อะไร
ไม่เมาก็กวนตีนได้
<laughs> โอ้ยดูนะ
มาแล้วครับ ไข่ดาวมาแล้ว
ของฉัน
เจาะ
ของฉัน
<laughs>
เจาะ
มันจะตา
เจาะไข่แดง
เคยเคยทำรายการอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่เคยไม่เคย
เขาต้องอินเสิร์ตก่อนว่าไข่สวยงาม
ไม่ นี่อ่ะ
โอ้
โอ้หกสิบบาทหกสิบบาทได้อย่างได้อย่างเยอะ
โห ถูกมาก เบิ้ลแล้วนะตอนนี้
แม่บอกว่าให้กินตอนร้อนๆ มันจะได้อร่อย
Okay.
อย่ารอให้มันเย็นนะ
นี่ก็ร้อนแล้วนะ
นี่ก็ร้อนอยู่เนี่ย อากาศนะ
ฉันชอบความธรรมชาติที่ไม่มีไม่มีการ ปรุงแต่งอะไรเลยเขาว่า
เด็ด อืม อร่อย มันเออ มันมีความเผ็ดๆอยู่ข้างในด้วย ผมไม่เคยกินผัดไทยที่แบบมีรสชาติ
มันจะเป็นไอ้
ไม่ได้ช้อน
ในเส้นโอ้อร่อย
นี่หรือเปล่าเป็นซอสผัดไทยที่เขาทำขึ้นมาหรือเปล่า
อืมอร่อยจริง
ตาฉันแดงเพราะฉันทานนะเธออย่าอย่า
จริง
ที่กรุงเทพนะ
ว่าฉันเป็นกุ้ง
ลาดกระบังไง
แพ้กุ้งนะเออ
อยู่แบบเขตเขต
กินอันนี้เป็นไหม
อืม
ชานเมืองอะไรอะถั่วงอกเหรอ
เนี่ย
เขาเรียกผักอะไรไม่รู้แต่กินกินกับผัดไทยอะผักแป้น
กระเทียมใบกระเทียมป่ะ เอาเป็น <laughs>
อะไรนะ
ผักแป้น ไม่
แถวบ้านเรียกอะไรนะ
ไม่รู้ผมเรียกถูกไหมนะ
เอาแมนอยู่บ่
ไม่ใช่หรอกอันนั้นมันผักชีใบเลื่อยนี่หว่า
อันนั้นกุ้ยช่ายหรือเปล่า
ผักแป้น
อ๋อมันเป็นกุ้ยช่ายบ่อสูโอ้ยฉันก็บ่ฮู้จักฉันก็ฮู้แต่กินเพื่อน
อ่า
กันนี้กันนี้กันนี้เหมือนแถวบ้านอ่ะเออ
กินกันอย่างนี้เลยเหรอ คือแบบนี้
ลุงแถวบ้านกินอย่างนี้
ลุงแถวบ้าน
โอ้ยสิละโอ้ยเสื้อน่ะขอเสื้อน่ะดู
โอ้อร่อยโอ้อร่อยจริง
<laughs>
เด็ด
เออ
เส้นจันทร์ไหม
เส้นแบนๆเหรอ
เส้นจันทร์กับเส้นมาไทยแตกต่างกันตรงไหน
ไม่รู้ แล้วทำไมต้องเรียกเส้นจันทร์
<laughs>
ฝากผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับ
ทำไมเขาถึงเรียกเส้นจันทร์ บอกหน่อย อุ้ยทำไมมีมาเป็นแผ่นแบบนี้อร่อยอ่ะน่าอร่อยอ่ะ
คุณสดไหม
อุ้ยสูน้องก็ได้เนาะเออน้องน่ารัก
ไม่เสิร์ฟเลยครับ
อ่าไหนไหนไหน
เข้ามาเข้าไปเข้าไปอีกเข้าไปอีก
อืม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 
ชัดหน่อย เข้าไปอีกยกขึ้นอีกยกขึ้นสูง
นี่เนี่ย น่ากินมากโอ้ยน้ำจิ้มไหลนะ
นี่ เอาแค่นี้แค่นี้
อันนี้ของ ดิฉันนะฮะ
เดี๋ยวผมชิมให้ พาไปดูริมน้ำ
แกฉันอยากจะไปเดินตลาดแล้วเจ้าแจมอ่ะทำยังไงอ่ะ
ถ้านึกภาพไม่ออกคือตลาดนี้จะอารมณ์คล้ายๆตอนฉากในคุณชายที่ผมถีบประตูเข้าไปแล้วประตูหลุดอะ
เออเออเออมีความเก่านะมีความไม้ไม้เออ <laughs>
คือเป็นบ้านแบบนั้นเลย ที่ถีบไปแล้วประตูหลุดทีละบานที่เป็นบานพับนะครับ
อืม
เหมือนกันเลย
โอ้เท่มาก
เรามากันเจ็ดคนนะครับอาหารคือถูกมากแล้วก็ได้เยอะมาก
ผู้ชายกับเสื้อยีนอ่ะ
ทอนแปดสิบบาทครับแล้วผมอยากรู้ว่าอายุเท่าไหร่ครับแบบที่เนี่ย
อืมอืม
คุณป้าอย่างนี้มันเจ็ดสามแล้วใช่ไหม
ป้าเจ็ดสามแล้วเหรอ
<laughs> แข็งแรงมากจริง
อ๋อร้อยกว่าปีแล้วเหรอครับ ขอบคุณครับอ่าขอบคุณครับขอให้ขายดีๆนะครับ ที่เนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็น street art อะคือจะมีศิลปินอะมีร้านที่เป็นแบบของศิลปินแล้วเขาเปิดให้เราไปวาดรูปกันได้ก็คือวาดในผ้าใบอะครับแล้วก็สามารถเอากลับไปได้ด้วยอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้ผมจะไปวาดหนึ่งรูปแล้วก็ไปฝากแฟนๆที่มาเก๊า
อืม
ซื้อสิซื้อสิ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครใครคนนี้ใครอ่ะ
นึกเลยคราวเนี้ยนึกนานนึกนานเลยชื่ออะไรวะ
อุ้ย อิจฉา
สรพงษ์ไง
ไม่
ใครวะสรพงษ์
ใช่ครับ <laughs> โอ้จำชื่อจริงได้ด้วย
ไอ้รู้นะคุณว่ารู้ เอ้ยทำยังไง
ขายดีไหมครับ โหอ๋อไม่ขายดีด้วยโอ้โหมีมุกด้วย แม่บอกว่าขายก๋วยเตี๋ยวไม่ขายดี ขอบคุณครับ
เอ่อท่านสสร
เออน่ารัก อืม งานศิลปะของเด็กชายแจมจะเป็นยังไง
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้านไอ้จอยสตูดิโอนะครับผมก็เป็นแบบ คือเป็น street street หน่อยที่แบบวาดรูปมีวาดรูปกับผ้าใบอย่างเงี้ยครับก็
คือดูผมฉันสิ อืม
ใครแบบที่เป็นหัวศิลปะหน่อยหรือว่าใครแบบอยากมาผ่อนคลายวาดรูปริมแม่น้ำอะไรเงี้ยก็มาได้เดี๋ยววันนี้ผมก็จะวาดรูปไปฝากแฟนๆที่มาเก๊าด้วยตอนที่ไป fan meet แล้วก็ที่นี่มันมีมีกิมมิคอยู่อย่างหนึ่งคือเราสามารถไปเลือกเทปพวกนั้นอะไปเปิดที่วิทยุเครื่องเล่นเทปอยู่ข้างในได้ อันเนี้ย
รู้จักอะไรบ้าง ได้มั้ย
เอลวิสไง
เออเออเออ
เอลวิส
นี่นี่นี่
ไหน
ยังไงโอ้ยศิลปิน
อันไหนก็รู้จัก
อ๋อแคทนี่ไง
ของแท้เออยังไงสิ
นี่นี่นี่ ฉันซื้ออัลบั้มนี้
เออแต่ก็น่าเก็บนะแบบเนี้ยแต่ก่อนอะที่บ้านอะผมก็จะมีเครื่องเล่นแบบเนี้ยแต่ว่าเป็นแบบ อะ
เทป
เทปแบบ อาไวพจน์อะ
เออก็จริงก็จริงก็จริงเนาะ
ปู่ฟังอะ
อืม
จริงนะจริงนะ
ใหญ่กว่านี้อย่างนี้เลยใหญ่ๆเนี่ยผมอยากฟังบ้าหอบฟาง
ฉันก็เคยมีแต่ มันชอบ มันชอบต้องหมุนนะเวลาจะจะฟังอะ
ระหว่างนี้เลือกเฟรมเลือกเฟรมถ่ายรูป
สมัยก่อนอะ
เขาเป็นแบบอาจารย์ด้านการวาดรูปเขาบอกว่าเขาไปแข่งมาด้วย
อืม
เป็นแชมป์
เขาเป็นแชมป์แชมป์แชมป์วาดรูป
ได้รางวัล แชมป์วัดดุ
แชมป์ <laughs> อันดับแรกคือผมต้องสเก็ตภาพก่อนใช่ไหมพี่
อ่าเลือก ใช่ครับอ่าเราเราเลือกเฟรมก่อนว่าเราอยากได้สเกลประมาณไหน
ผมเอายี่สิบสี่คูณสามสิบไปแล้ว
ครับผมแล้วก็สีก็เลือกใส่ตะกร้ามาใช้ที่โต๊ะได้เลย
สีใส่ตะกร้าอ๋อนี่ไง
เราเริ่มจาก
อ๋อคือสีเราสามารถเลือกแล้วไปวางนู่นได้เลย
ใช่ครับ
สีสีสี
อาจจะเริ่มจากการร่างร่างภาพก่อน
อันนี้ผม
การ drawing
เอาไปแล้วหนึ่งอันแล้วพู่กันมันต้องใช้แบบไหนอะพี่
กันก็เลือกใช้ได้ตามความความชอบเลย
ทำตามหรือทำตาม
อันอันเอาอันเล็กไปด้วย ไปขีดเส้น
ถ้าพื้นที่กว้างๆก็แนะนำเป็นแปรงใหญ่ๆครับผม
พวกท้องฟ้างี้เหรอพี่อันนี้
หยิบไปเผื่อๆได้เลย
ไปเผื่อๆได้ แล้วเวลาคนเต็มร้านมีแย่งพู่กันกันไหมครับ
<laughs> ความแจมเธอ
ได้
อย่าว่าฉันอย่าว่าแฟนฉันโอ๊ะ
เออ นักเลงว่ะ
แฟนฉันมาสิ
อันนี้อันนี้ไปอันนี้ไปต่อไปก็เลือกสี
อย่าว่าอ่าลูกชายฉัน
ไม่รูปอ่ะ
ก็ว่า
จะวาดให้แฟนๆที่มาเก๊าอ่ะ
รอดูเอง
หืมทำไ
ไม่บอก
โอเคโอเคโอเค
ม
ไม่บอก เออเผื่อวาดไม่ได้ได้เปลี่ยนรูป
<laughs>
นี่ได้ละ
เอ็นดู
ผมไม่รู้แบบว่าต้องใช้ไหมแต่ผมเอาไปก่อน
Okay.
พี่เขาบอกว่าเผื่อได้เผื่อได้
อืม
อันนี้ผมเอาไปหรือยังอ่ะสีนี้อ๋อเอาไปละ
ฉันอยากดูแล้ว
โอเคเดี๋ยวอันนี้ แล้วต่อไปเป็นผ้ากันเปื้อนมาเลือกผ้ากันเปื้อนให้เจ๊
ไปไหน
เฮ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวเลือกให้ เอาเนี่ยเอาเนี่ยไป
อ่าเห็นไหมเฮ้ยลายดอกดีกว่า
ไม่ไม่ไม่เอาอันนี้แหละอันนี้เหมือน
เอาเจเลือกให้แจมด้วย
เขาชอบสีน้ำตาลเขาชอบสีน้ำตาล
อันนี้ก็น้ำตาล
แต่ต้องมีสีสัน
ไม่เหมือน เอออ่ะ
เหมือนอันนี้เลยว่ะเหมือนที่ยาตัดชุดนอน เฮ้ยสวัสดีครับเชฟ
ชุดนี้มาตรฐานนะ
เหมือนอันนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยว เหมือนเหมือนทำไมเหมือนผ้ากันเปื้อนเด็กน้อยอะ
ไม่ไม่ไม่เหมือนอันนี้เลยอ่ะเหมือนไอ
แล้วมันสั้นเติบมากเลยอะ
คนขายกล้วยทอดอ่ะ อย่างนี้เลย
อ่ะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะวาดรูปโบสถ์เซนต์ปอนนะครับที่
อันนี้อะไรอ่ะ
อยู่ที่มาเก๊าเคยไปเที่ยวมาแล้วสวยดีคราวนี้ได้กลับไปแฟนมีตอีก
อยากรู้เฉยอยากรู้เฉย
ก็เลยว่าจะวาด
คุณน้าน้องใส่มากแจมอยากเจอแจมมากเอาจริง
เป็นของขวัญให้ผู้โชคดีที่นู่น ขั้นแรกในการวาดรูปแล้วต้องแบบ
อืมอืม
drawing ก่อน นะครับก็คือแบบลงเส้นลงเส้นบางๆก่อนแล้วค่อยแบบแต่บางคนก็ฝีมือเขาจะลงตรงนี้ไปเลยแต่ผมไม่ฝีมือ
อ่าโอเค
ผมไม่ค่อยถนัดสีน้ำผมถนัดสีไม้
อืม
อันนี้สีอะคริลิก
ฮะ มันใส่น้ำไง
อ่า อุ้ยตั้งใจมากอะทำยังไงอ่ะ น่ารัก
พี่เขาบอกว่าให้ผสมน้ำนิดนึง จะระบายง่ายกว่า เคยวาดสีน้ำตอนสมัยเรียนป.ตรีครับ มันเป็นวิชาแบบบังคับให้เรียนทัศนศิลป์ มีแต่คนคุยกันประกวดวาดรูป ได้ที่หนึ่งที่หนึ่ง
<laughs> วิวิ วิมีความนะเออ
Two hours later.
วิทำไมเซนเซอร์
โอเค เสร็จแล้ว นี่ โบสถ์เซนต์ปอนของเรา เอาดอกบัวมาดูหน่อยดิของเจ๊
มันเป็นดอกกุหลาบที่อยู่ตรงนี้ตรงนี้อ่าเราขยายมาให้เห็น
คอมเมนต์มาว่าใครเห็นเป็นดอกบัวเลยดอกกุหลาบนี่อันนี้ตั้งใจวาดเลย
<laughs>
จะมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้ภาพนี้ไป
วิก็ดูดีนะ
ที่ เอ่อในแฟนมีตที่มาเก๊าครั้งนี้นะครับผมเดี๋ยวเอาไปฝาก
เธอศิลปะมันมีมีขีดจำกัด มันสวยเพราะผู้ชายของเราทำ
คนเดียวเท่านั้นขอให้โชคดี ผมไม่ได้วาดรูปแบบนี้มาประมาณสิบกว่าปีละเพิ่งกลับมาวาดก็ได้ประมาณนี้เป็นเวอร์ชันการ์ตูน
มันก็จะสวยที่สุด น่ารัก
เจ็ดเวลาดูนะคะ ต้องดูระยะสองเมตรขึ้นไปจะสวยงามมากเป็นพิเศษ
ต้องดูไกลๆครับดูอย่างนี้อย่างนี้
อืม
นั่นไง
<laughs>
ตลาดเรายังไม่หมดตลาดหัวตะเข้ยังมีอะไรน่าสนใจอีกเยอะเลยเดี๋ยวไปเดินดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ตลาดจะปิดแล้ว
แต่ตอนนี้ ตลาดจะปิดก่อนเราต้องรีบไปแล้ว ไป
อ๋อน่ารักที่สุด
เฮ้ยมันมีนี่ไง นี่ไงเอออันนี้อันเนี้ย
ทำได้หรือเปล่า
เอาได้ดิ
อ๋อไอ้ที่สไลด์สไลด์ที่แบบเลื่อน
เอาไหมเอาไหม
เอาผมเอาอันนี้เป็นแมงสาบข้างในผมรู้
เลื่อน
เฮ้ยนี่นี่นี่
แกแล้วมันมีของเล่นที่แบบสมัยก่อนนะ
เอ่อเหล็กไหล
แม่เหล็ก
ใช่เหล็กไหลเหล็กไหล อันนี้กระเทียมแต่กินไม่ได้นะฮะเนี่ย
วินเทจของแท้โอ้โอ้โอ้เท่จัง พ่อหนุ่ม เข้าใจมากนะแจมอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่แบบก็คือตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแบบสี่แยกของของ ของน้ำอ่ะ ตรงเนี้ย แล้วก็ร้านนี้คือบรรยากาศดีมากมันอยู่ตรงหัวมุมพอดีที่เราต้องมานั่งร้านนี้คือเราจะรอเพื่อไป นั่งเรือกับแมว <laughs> ผมเห็นแล้วน่ารักดีจะเป็นแบบว่านั่งเรือไปแล้วก็จะมีแมวแบบไต่อยู่ตามขอบเรือ
เอ้า ทำไมมีด้วยเหรอ
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเรือเราต้องพายเองนะแต่วันนี้ไม่เป็นไรเรามีฝีพาย
เอ้า
เดี๋ยวเจ๊จะเป็นคนพายเรือเอง
<laughs>
ฉันจะนั่งรออยู่ตรงนี้
เอาไม่ลงเหรอ
เดี๋ยวเรือมัน
อ่า
เต็ม
จม <laughs> เรือมันจม เออเนี่ยเดี๋ยวไปรอดูน่าจะสนุกดีครับ ไปครับ
ไหนขอดูแมวหน่อย
แมวจะกระโดดมาเองเหรอพี่ อ๋อ อ่า อ่าฮะ อ่ามาแล้ว you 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 ไป meeting ที่ไต้หวัน อ๋อ
หรอ
โอเค ว้าว โอเค <laughs> thank you นะ ขอบคุณครับ มาอีกแล้ว ตัวนี้ชอบขี่คออ่ะ
ทำไมเหมียวชอบมา
เหมียว เหมียว เหมียวเหมียว เฮ้ยเฮ้ยจะกระโดดจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย จะกระโดดจริงเหรอ ใจเย็น นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่
ทำไมเหมียวชอบขี่เรือ
ตัวหนึ่งอยู่นี่ ตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้า
เออน่ารัก
นี่ ปึ๊บ อู้แสงสวยมากเลยอะตรงเนี้ย นี่ครับใครมาก็มาล่องเรือได้ตรงนี้ จะมีพี่ๆเขาพายเรือให้ เขาไปแล้วพี่ พี่ไปแล้ว ไปแล้วเออ ไปนู่นแล้ว เหมียวเหมียวเหมียว นี่
ทำไมเหมียวมาขี่เรือ
นี่กี่ตัวพี่แมว
งงนะน้องชอบเรือ เก้าตัว
อันนี้คือเก็บมาเลี้ยงเหรอครับ
ใช่ครับตอน มาหมดเลย
เอ้าเหรอ
คือเราเอามาเลี้ยง แต่เข้ามาที่อื่นมาจากที่อื่น
ก็คือเดินเดินมาแบบตอนเด็กๆไม่มีไม่มีบ้านอยู่งี้เหรอ
<laughs>
กระโดดมานี่มา มานี่มา มาเร็ว มา เอ้ยอ่ามาแล้ว
อืมน่ารัก
ไอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอยู่หลังผมชื่ออะไรอ่ะพี่
ที่ส้มแป้นครับผม
ส้มแป้น ส้มแป้น
ตัวนี้เขาจะชอบขึ้นได
อ๋อ ส้มแป้น
อยากเป็นแมวแล้วอะตอนเนี้ยได้ไหมอะ
ขี่หลังทุกคน ผมไม่ยังไม่เคยเห็นลงไปเดินเลยนะอยู่ตั้งแต่เด็กใช่ไหมไม่กลัวน้ำกันเลย กินแล้วเขาเรียกว่านี่แมวน้ำของจริง
<laughs> แมวหน้ามาสั่น
โอ้ตั้งแต่เด็กเลย
เออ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 
เนี่ยครับเขาเรียกว่าแมวน้ำ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม กระโดดไปนู่นละ แมวน้ำแมวน้ำ โกโก้โกโก้มิว
แล้วมาเล่นอะไรอยู่กับเรือเออน่ารักนะ
นี่ไง ว้าว มีทุกตัวพี่เขาบอกว่าส่วนใหญ่เก็บมาเลี้ยงหมดเลยนะ มาตั้งแต่เด็กเลยสองสามเดือนเอาลงเรือแล้ว น้องก็เลยไม่กลัวน้ำกัน
อืม
เฮ้ยว่าไงว่าไงว่าไง
อื
ว่าไง
มน่ารัก
โหล เอา
เอ้ยน่ารักเอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ อืม
เป็นยังไงครับวันนี้ พี่ต้อย
เออ
หมกแดง วันนี้สนุกมากมีอะไรให้เล่นเยอะเลยนะครับจริงๆรอบๆกรุงเทพเราก็มีอะไรให้เที่ยวเยอะแยะไปหมดเลยนะครับวันนี้ก็ไปตั้งแต่ไปเดินกินเสร็จไปวาดรูปแล้วก็รูปที่ผมวาดเนี่ยก็จะเป็นของรางวัลให้กับผู้โชคดีใน แจม First Solo in Macau ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปมอบให้ถึงที่นู่นเลยสำหรับคนที่ไปนะฮะแล้วก็ใครที่อยากได้จริงๆนะ
อุ้ยเท่มาก ทำยังไง ทำยังไง
แล้วยังไม่มีบัตร
อ๋อรีบบินตามไป
ไปซื้อบัตรนะฮะตอนนี้ไปกดบัตรไปซื้อบัตรซะแล้วก็ไปเจอกันที่มาเก๊านะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับกับ One Connection ใครยังไม่กดไลค์กด Subscribe หรือว่า กดแชร์ให้เพื่อนดูก็เข้าไปกดซะ
<laughs>
วิถียูทูบเบอร์วิถียูทูบเบอร์
แล้วก็ฝากด้วยนะครับกับรายการแจมไปทั่วนะฮะอยากให้มี อี พี ต่อๆไปหรือว่าอยากให้เราไปที่ไหนนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ได้จากข้างล่างเลย
เธอจะมีเวลาหรือเปล่าเนาะเฮ้ย
สำหรับวันนี้ก็ ลาไปเถอะเจ๊หิวแล้วไปเจอกันฮะเทปหน้าบ๊ายบาย
<laughs> เอ็นดู ทำไมอ่ะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะ
อืมต้องมีแหละ
ลูกค้าเข้าได้
<laughs>
แล้วทำอะไรให้ลูกค้าได้บ้าง
ติดต่อผู้จัดการได้เลยครับ ทำอะไรได้บ้างครับ
ทำได้ทุกอย่างค่ะ
ช่วงนี้ผมจะฟิตหุ่นอยู่แต่ยังไงผม กินได้หมด
อืม
ใช้ได้หมดด้วยแล้วแต่เลยแล้วแต่ลูกค้าต้องการ
นี่กินไอติมตามนิสัยนะ
เผือก ข้าวเผือกเหรอ
การคนเข้ามากินด้วยไงคนกินเข้ามาเผือกนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ก็จะบอกไงเผือกนะ
ไม่อันนี้ไอติม
ไม่อันนี้เผือกนะ
ไอติมเหรอเออมันจะไอติมเหรอ
เวลาแบบเอาช้อนแบบเข้ามาอย่างเงี้ยเผือกนะอะไรอย่างเงี้ย
โอเคจบแล้วทุกคนสำหรับแจม แจมไปทั่ว อี พี หนึ่งน่ารักมาก ไปเที่ยวแล้วก็ไปวาดภาพ วิเธอน้องไปโซโล่อะไรนะ โซโล่อีมาเก๊าคนเดียว ซึ่งก็เท่อยู่ เธอไม่มีวาสนาหรอก พอมีเงินน่ะโอ๊ย ได้ๆคือน้องไป แน่นอนว่าที่เราเห็นน่ะ ก็คือน้องไปวันธรรมดา ซึ่ง ตลาดคนน้อย แต่คนน้อยก็ยังมี ยังมีในส่วนของแฟนคลับ หรือว่าคุณแม่แม่คุณป้าป้าที่ยังรู้จักน้อง ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นเราอ่ะ เราก็ไม่ปล่อยให้รอดไปได้ เอาตรงๆก็อิจฉาเนาะ อิจฉาการที่ได้เจอเธอแล้วน้องคุณน่าใสมาก ชอบความเป็นธรรมชาติ ชอบความที่ไม่ต้อง เก๊ก ไม่ต้องอะไรเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมเขาน่ารักอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ โอ๊ยคิดถึง คิดถึง คิดถึง คิดถึงมากๆเลยสำหรับผู้ชายคนนี้เนาะ ทำยังไงดี ไม่มีคอมเมนต์แล้วเธอสำหรับวันนี้ ขอบคุณคนที่ติดตามรับชม เป็นเพื่อนกันอยู่ ยังติดตามอยู่สำหรับน้องแจมกับพี่เจี๊ยบเนาะ เพราะฉะนั้น อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันใต้คลิป ใครที่มีอะไรแนะนำอีก เธอแนะนำได้สำหรับวันนี้พี่เจี๊ยบลาไปก่อน บ๊ายบาย